สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมบอม Racing Box นะครับวันนี้มาส่งงานติดตั้งนะครับนี่กล่องคันเร่ง Dino Box Raptor Remap นะครับในเจ้า Revo นะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วจะมารีวิววิธีการใช้งานให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวเราตามมาดูกันนะครับว่าติดตั้งไปแล้วเห็นผลยังไงโอเค let's go โหลดแอปอ่ะ อันนี้เลย เลือกตัวนี้พี่ Remap กดเลยครับ
นี่ไง
ใช่ ติดตั้งเลย เวลาเราเชื่อมต่อนะพี่เราต้องเปิด2อย่างนะพี่นะเดี๋ยวผมออกไปบอกพี่ก่อน วิธีที่พี่จะเชื่อมต่อนะพี่ต้องเข้ามาเปิดอันนี้หนึ่ง
บลูทูธ
ถูกต้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตำแหน่งพี่ต้องเปิด2อันนี้นะถ้าพี่เปิดอันนี้อันนี้ไม่เปิดมันจะเชื่อมต่อกันไม่ได้มันจะหากล่องไม่เจอนะพี่นะโอเค อ่ะเข้าแอปครับ อ่ะเข้ามาแล้วครั้งแรกนะครับกด Bluetooth Connect สีน้ำเงินโอเคขณะใช้แอป เดี๋ยวมันจะขึ้นคำว่า Dino Box ตัวบนเนี่ยตัวนี้พี่สัญญาณมันกดเลยครับ ครั้งแรกเขาจะให้พี่ใส่รหัส เดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเคครับใส่รหัส04ตัว ครั้งแรกเท่านั้นพี่04ตัว ครั้งต่อไปพอพี่กดเข้าแอปมันจะโหลดแบบนี้แล้วมันจะเข้ามาหน้านี้ให้พี่เลยนะพี่นะโอเคครับพี่โหมดที่เป็นคันเร่งไฟฟ้าแบบคันเร่งไวๆมีอยู่2โหมดอันแรกเลย AI พี่กดครับ พี่กด on กล่องจะขึ้นตัว A กล่องเนี้ยโชว์ไฟตัวอะไรแสดงว่ามันกำลังทำงานอยู่ในโหมดนั้นนะพี่นะโอเคโหมด2เลยพี่ fast อันนี้ซิ่งเลยกด on ครับพี่ ไฟจะเปลี่ยนเป็น F คราวนี้พี่ลองเอาตรงกลางลองดูตรงกลางก่อนรูดมาตรงกลางพี่ สักร้อยนิดๆพี่ลองดูคันเร่ง ต่างไหม ไวมากนะพี่ตัวเนี้ย พี่เพิ่มอีกนิดนึง ลองดูคันเร่งพี่ เห็นไหม มันมีไอ้พี่255ระดับคราวเนี้ยอยู่ที่พี่เลือกตั้งนะครับพี่ผมแนะนำว่าพี่ลองเริ่มจากตรงกลางแล้วพี่ลองขับดูถ้าพี่บอกอยากได้กว่านี้อีกนิดนึงพี่ก็เพิ่มมานะพี่แต่มันมีให้พี่เนี่ย ไปเลยเนี่ยสุดเลยพี่ลองดู ขับไม่ได้แน่นอนมันอาจจะไวเกินนะพี่นะไปครับอันที่3เดินหอบกดออน โอเคบวกหนึ่งที่เปิดเสียงก่อนบวก หนึ่งที่ปั๊บโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะเสียงที่1พี่ตัวเลขนี้จะมี1ถึง14ก็คือ14เสียงอ่ะเสียงหนึ่งก่อนเดี๋ยวเอาเสียงหนึ่งก่อนก็ได้ อ่ะมาเพิ่มเสียงนิดนึงเพิ่มมานิดนึงก่อน มาแล้วนะ มาอันแรกพี่คือความดังอันที่สองคือจังหวะอ่ะพี่รูดมานิดนึง เสียงจะช้าลงพี่รูดมาอีก มันก็จะช้าลงเรื่อยๆ จังหวะเนี่ยอยู่ที่พี่เลือก DIY พี่ต้องตั้งเอาว่าจะเอาประมาณไหนนะพี่นะอันที่สามอันนี้คือเวลาเดินหอบอ่ะให้พี่รูดประมาณนี้ก็พอรูดนิดเดียวพี่อ่ะประมาณนี้ 4-5 วิหมายความว่าเวลาที่พี่ขับรถน่ะเหยียบคันเร่งอยู่อ่ะมันจะไม่ทำงานพอพี่จอดติดไฟแดงปั๊บยกขาออกจากคันเร่ง 4-5 วิมันหอบให้อัตโนมัติเลย นะครับพี่โหมดต่อไปครับอันที่4 anti slip การลื่นพี่ฝนตกกด on กล่องจะขึ้นตัว O เล็ก O เล็กคือโหมดกันลื่น วิธีการใช้งานอันนี้อันบนตั้งรอบเครื่องเดี๋ยวผมลองตั้งให้พี่ดู อันล่างตั้งความหน่วงของคันเร่ง พี่ลองดูคันเร่ง หน่วงไหม เนี่ยคันเร่งจะเอาหน่วงเลย ป้องกันพี่เวลาฝนตกถนนลื่น พี่เผลอเหยียบแซงเนี่ย kick down เนี่ยรถพี่มีสิทธิ์หมุนนะพี่เนาะแต่อันเนี้ยเขาจะ safety drop ตัดรอบไปนิดนึงนะพี่นะ ฝนตกพี่ขับช้าก็ได้ปลอดภัยเหมือนกัน
ครับ
ต่อไปครับ Eco ประหยัดน้ำมัน กด on ครับ กล่องจะขึ้นตัว E นะครับ อันนี้เหมือนกันเลย พี่รูดเยอะ รูดมาเยอะ ลองดูคันเร่ง คันเร่งก็หน่วง ยิ่งเยอะยิ่งหน่วงเยอะ แต่ประหยัดเยอะเช่นกันนะพี่นะ โอเค อยากประหยัดมา Eco โหมดต่อไปปิดควันดำ ดำไหมรถพี่
ไม่ค่อยทำ
ไม่ค่อยดำ โอเค ไม่ต้องตั้ง แต่ถ้าพี่อยากจะตั้ง กด on แล้ววิธีการตั้งเราก็รูดมาสมมติเราเอาสัก50ก่อน เราก็เบิ้ลตัดดูควัน ถ้าควันบางแล้วก็โอเค แต่ถ้ายังไม่บางพี่ก็รูดเพิ่มไปนะพี่นะ โหมดต่อไปครับล็อก โอเค กด on โหมดนี้ใช้ได้2รูปแบบพี่ พอพี่ on ปั๊บพี่กดให้มันเป็นศูนย์ เป็นศูนย์เลย เหยียบคันเร่งให้มิดเลยพี่ คันเร่งไม่ทำงานแล้ว คือโหมดกันขโมย สมมุติพี่ไปไซต์งานพี่ ก่อนพี่ดับเครื่องพี่เข้าโหมดนี้ แล้วดับเครื่อง รถโดนงัดสตาร์ทได้แต่ขับไม่ได้นะพี่นะ กรณีที่2พี่กด on แล้วพี่ตั้ง พี่ตั้งประมาณนี้ เหยียบมิดเลยพี่ อันนี้คือตั้งรอบ อันเนี้ยเหมือนเพื่อนพี่ยืมรถ เพื่อนพี่เป็นคนขับรถซิ่ง พี่ตั้งรอบก่อนเลย แล้วให้รถมันไป เหยียบให้ตายก็ไม่เกินรอบที่เราตั้ง โอเค ปิดไปก่อน โหมดสุดท้ายครับ ล็อกรอบเครื่อง กด on พี่ ตัวนี้เขาทำให้รถเครื่องเสียง แต่รถเราก็อาจจะแบบเช้าเช้าสตาร์ทให้ไดชาร์จมันปั่นไฟเนาะ วิธีการใช้งานพอกด on กล่องจะขึ้น U พอ U กับพี่ตั้งรอบเลย ให้เราตั้งตรงนี้ก่อนรูดมานิดนึง ให้รอบมันขึ้น รูดทางนี้พี่ มาละ เราก็จะลดจะเพิ่มบวกลบได้เลย สมมุติพี่จะลดลบลบ ลบไป ลบไป เห็นไหม ก็คือมันจะค้างให้โดยที่เราไม่ต้องเหยียบไงพี่ รถเครื่องเสียงเขาใช้กัน เนี่ย มันก็ค้างเห็นไหมแต่ชาร์จพี่ก็ปั่นไฟพี่ก็ออกข้างนอกไม่ต้องมาเหยียบค้าง อันเนี้ยพี่เวลาเราจะยกเลิก พี่เหยียบคันเร่งไปหนึ่งที มันก็ off ให้เหมือนกัน หรือพี่จะกด off ที่โทรศัพท์เลยก็ได้ เหมือนกันนะครับ พี่เล่นทุกโหมดเสร็จแล้วพี่ต้องกลับมา standby ในโหมดที่พี่จะใช้งาน พี่จะใช้อะไร AI เหรอ เพราะสมมติพี่อยากใช้อะไร
ลองไปเรื่อยๆพี่
ลอง AI ก่อนนะ โอเค AI พอพี่กดปั๊บอันเนี้ยขึ้น AI แล้วแต่ไฟยังไม่เปลี่ยน พอพี่กดปั๊บพี่ต้อง off แล้ว on ใหม่
ครับ
off on มันถึงจะเปลี่ยน พี่ลองไป F มันยังไม่เปลี่ยน พี่ต้อง off แล้ว on มันถึงจะเปลี่ยนนะพี่นะ มีแค่นี้เอง โอเค ประมาณนี้ครับผม ใครสนใจติดต่อได้นะครับ เที่ยงคืนก็โทรมานะครับ มีตังมาออกมาตลอดนะครับผม ไม่มีปัญหา โอเคครับผม สวัสดีครับ โอเคครับ ส่งงานเรียบร้อยนะครับ พี่ชายขอบคุณนะครับ โอเคครับผม กลับบ้านกัน ลูกค้าท่านใดนะครับ อยากติดกล่องคันเร่งนะครับ ดึกแค่ไหนนะครับ เที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ สามารถโทรได้นะครับ ถ้าช่างยังไม่หลับนะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งมาติดให้นะครับผม ใครที่สนใจกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ ทักมาสอบถามนะครับ ผมมีหมดนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ก็ส่งงานเท่านี้นะครับ โอเค let's go กลับบ้านกัน สวัสดีครับ